นาวฟ้าหนาวฟ้าก็ให้ฝิงฝิงไฟนะฮะหนาวใจอ่ะนะ เออหนาวใจก็หาคนกอดสิจ้า <laughs> นะ เอ้ย กว่าเราจะหาคนกอดได้ก็พอดีหมดหน้าหนาวนี่แหละนะหมดหน้าหนาวที่ก็ต้องรอหนาวก็ต้องรอหน้าหนาวต่อไปนะรอหน้ารอหน้าหนาวอีก เออไปเรื่อยๆอ่ะเออรอหน้าหนาวไปเรื่อยๆแหละเออจนกว่าจะเออนั่นแหละ <laughs> พี่สิงห์บอก <laughs> แล้วพี่สิงห์นะฮะ จะว่าพี่สิงห์พี่สิงห์ นะ <laughs> พี่สิงห์สั่งปลาว่าไงนะ นะ ช่วงนี้ก็นอนกอดหมอนไปก่อนนะนอนนอนขดนะตัวขดตัวงอไปก่อนนะหน้าหนาว <laughs> นะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตู่ตะวันสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณอย่างสูงครับที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจจ้าขอบคุณมากครับนะ ไม่ได้เจอหน้าเจอตาสองสามวันนั่นแหละนะ ไม่ได้ไลฟ์สองสามวันเด้อนะครับ นะ หนาวใจต้องวิ่งหาผู้บ่าววันนั้นวิ่งหาผู้บ่าว โอ้ยผู้บ่าวก็ซอยยังบ่ได้ดอกเออ ผู้บ่าวก็หาผู้บ่าวอ้วนๆแน่เออ หน้าหนาวน่ะเออให้นอนเวลานอนจะได้บังลมน่ะนะนะแวะมาแวะแวะมากดเลยว่าให้ครับผมขอบคุณมากครับพี่ตู่ขอบคุณมากครับพี่ตู่ตะวันจ้าขอบคุณมากครับนะ <laughs> นะหน้าร้อนหน้าร้อนต้องหาคนผอมนะลม เวลาลมผ่านมาจะได้เย็นๆนะแต่หน้าหนาวอ่ะเออหน้าหนาวหาคนอ้วนไว้เออ <laughs> สวัสดีทุกท่านครับผมจากพี่ตู่จ๋าพี่ตู่ตะวันจ๋า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเอา ลืม ผมว่าปีใหม่นี้นะฮะ ปีใหม่นี้ผมว่าพี่ๆทุกท่านคงกลับบ้านกันนั่นแหละกลับบ้านทีก็โอ้โห แถวในเมืองเงียบกริบนะเงียบกริบนะท่าน อ่าท่านชัยนรงค์ไงวันนั้นท่านชัยนรงค์ไง <laughs> เอ้ยเอาท่านชัยนรงค์เยอะเหรอ โอ้ยท่านชัยนรงค์เขาโอ้ย เหม็นเขียวเออเหม็นเขียว เออแหมเอาท่านชัยณรงค์ซะเลยนะ จริงเลยเชียว คุณน้าเขาเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วชักชักหลอกข้ามหน้าข้ามตาแล้วนะเออทีหลังไม่เอาออกด้วยหรอกเออ ทีหลังไม่เอาออกด้วยหรอก ออกทีไรเรียกโอ้ย ร้องเพลงก็เพราะนะเป็นหมอกวนก็เป็นนะโอ้ย ร้องทีเนี่ย <laughs> สาวติดตะเลิม เวลาขึ้นครู เออนั่นแหละวันนั้นเอ้ย <laughs> เออ นะเห็นว่าอย่างนั้นนะโอ้ยสาวติดเติมนะฮะก็ชอบเสียงก็ชอบเสียงนะเสียงเพราะเสียงเพราะนะฮะเสียงเพราะนะครับ คุณน้าก็เสียงเพราะจริงนะเสียงคุณน้าก็เสียงเพราะจริงนะครับ เวลา เวลาคนเรานะเวลาคนเราอยู่กลางทุ่งนาแล้วร้องขนาดร้องกลางทุ่งนาเนาะกับร้องกับร้องใส่ใส่ไมโครโฟนใช่ไหมเรามีเรามีวงปี่พาทย์เข้ามาประสานผสมผสานอ่ะก็เหมือนนักร้องนั่นแหละนะฮะ ตอนร้องก็เสียงก็เสียงอีกอย่างหนึ่งนะฮะเสียงอีกอย่างหนึ่งที่เราว่าเพราะแล้วใช่ป่ะพอพอเราไปฟังอีกอ่าไปฟังอีกไปฟังอีกชุดหนึ่งไปฟังเข้าดนตรีเข้าอะไรเงี้ยมันก็ มันก็นั่นเลยแหละนะฮะเออนั่นแหละโอ้โหคู่ขาเขาด้วยนะฮะคู่ขาเขายิ่งร้องเพราะนะ นะ เขาเรียกเขาเรียกลุงลุงลุงอะไรเนาะ นะคู่ขานะแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะร้องเพราะร้องเพราะนะครับเข้าดนตรีเพราะ นะเข้ากันนะกอดอุ่นๆนะกอดอุ่นๆเหรออู้ย เหม็นเขียวอย่าไปกอด อย่าไปกอด เออ อิจฉาแล้วหนึ่ง อิจฉาแล้วหนึ่ง เออ โอ้ยหนัว เออ นะ แต่นาเขานั่งจริงนะนานาก็เสียงเพราะจริงนะฮะดูสอง